อ่ะโอเคสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับในรอบเช้าวันนี้นะครับวันใหม่อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะทำ YouTube มาราธอนนะครับหมายถึงว่าทำเสร็จแล้วปล่อยเลยนะครับ เพราะสิ่งที่เราจะทำในครั้งนี้ก็คือปล่อยแล้วเก็บพระเข้าตู้แล้วก็จะไม่มีการนำออกมาแบ่งเช่านะครับ เราจะแบ่งให้เฉพาะส่วนที่เป็นเศษนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เต็มถาดเต็มแล้วแต่มันไม่เต็มถาดเราจะแยกออกมาแล้วมาแบ่งเช่ากันในราคาที่จับต้องได้กันจริงๆไม่อยากให้เช่ากันแพงๆหรือเช่าหาในที่พระที่แบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับผมไม่ได้บอกให้มาเช่าผม ผมสนับสนุนให้เช่าคนอื่นด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าผมบอกแล้วผมไม่ได้เน้นเรื่องพาณิชย์พวกนี้เท่าไหร่นะครับใครจะเช่าผมผมก็ยินดีใครไม่เช่าก็ไม่เป็นไรจะมาศึกษาก็ยินดีสอนอันนี้เราสอนให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตุ้งสตางค์อะไรเลยนะครับศูนย์เราเปิดทุกวันนะครับเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือน1 เมษาเปิดมาตลอดนะครับแล้วก็จะเปิดอย่างนี้ตลอดนะครับเปิด ตั้งแต่9 โมงเช้านะครับถึง2 ทุ่ม ที่นี่เราเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับมีศูนย์พระนะครับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ มีสวนไดโนเสาร์อยู่ด้านในอันนี้เข้าชมฟรีเหมือนกันนะครับแล้วเร็วนี้ก็สวนน้ำก็จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวปลายเดือนเมษายนนี้ก็จะมีการเรื่องของโครงสร้างที่ต้องมีการปักเข็มแล้วทำขึ้นมาแล้วนะนั่นแสดงว่ามันจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นี่ก็เชิญชวนนะครับให้มาทุกคนนะครับมาทุกคนใครไม่ได้ไปไหนนะครับหยุดสงกรานต์ก็มาเที่ยวได้นะครับเพราะที่นี่เราบอกแล้วว่า เราเป็นทำที่ท่องเที่ยวเพราะนั้นเที่ยวเลยนะครับก็ วันนี้ ก็ถือโอกาสนำพระชุดเบญจภาคีนะครับเป็นพระชุดเบญจภาคีเนื้อทองสำริดนะครับชุดเบญจภาคีเนื้อทองสำริด นั่นก็คือสิ่งที่เรานำมาเนี่ยตามประวัติการสร้างเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมตามข้อมูลที่ผมได้มานะครับก็คือสร้างไปในราวปี 2411 กับ 2412 นะครับเป็นยุคที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเนี่ยได้ คิดนะครับอยากให้ช่างแกะแม่พิมพ์เนี่ยชุดเบญจภาคีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ข้อมูลที่ได้มาก็ คือสมเด็จเป็นของหลวงปู่นะครับ ซุ้มกอเป็นของกำแพงเพชร ผงสุพรรณเป็นของเมืองพระสุพรรณ พระรอดเป็นของลำพูนนางพญาเป็นของพิโลก5 จังหวัดนี้เมื่อรวมตัวกันแล้วจะกลายเป็นชุดเบญจภาคีที่มีราคาแพงที่สุดในโลก นะครับ นั่นคือเบญจภาคีที่ผมพูดถึงนี้แล้วประกอบไปด้วยว่าโลหะที่เรานำมาเสนอหรือมาพูดคุยกันวันนี้ เป็นโลหะชนิดเดียวกับที่ทำโลหะในยุค 2,300 กว่านะครับหรือมีอายุมากกว่า หลัก200 ปีเป็นต้นมา คือมีเกิดก่อนแน่นอนนะครับเมื่อเกิดก่อนปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ไอ้ทองสำริดเหล่านี้นะครับ จะมาเป็นพระเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าคนที่คิดจะทำพระชุดนี้ปลอมนะครับ เหนื่อยแน่นอนเพราะโลหะประเภทนี้ ไม่มีในประเทศไทยแล้ว โลหะประเภทนี้ถูกหลอมละลายไปกับอะไรกันแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ด้วยว่าหลวงปู่ท่านคิดไกลเหมือนปูนปลาหอยหรือหอยที่เป็นเบี้ยแก่นั่นแหละครับที่นำมาเป็นเงินตราในสมัยนั้นปัจจุบันถามว่าอยู่ที่ไหนไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่า หอยที่ว่านี้ได้นำมาถูกเผาหลอมกลายเป็นพระสมเด็จให้เราเชยชมกันทุกวันนี้ไงนั่นคือสิ่งที่เขาได้เอาไปแล้วการที่เราจะไปเอาเปลือกหอยประเภทนี้ ท่านต้องไปหาเปลือกหอยประเภทนั้นกลับมาทำประเภทนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะครับโลหะเช่นนี้ก็เช่นกันโลหะชนิดนี้สมัยก่อนมันมีอยู่จริงนะครับปัจจุบันมันไม่มีใครที่จะไปเอาไอ้โลหะประเภทนี้มาเนี่ยท่านจะต้องไปลึกเลยมันอยู่ที่ไหนนะตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับประกอบกับโลหะชนิดนี้เป็นทองสำริดดูดแม่เหล็กดูดติดอีกต่างหากโยกเลยนี่คือเอกลักษณ์ นี่คือเอกลักษณ์เลยนะสิ่งที่ผมพูดนะครับผมไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับหรือบอกให้เช่าแต่เป็นเพียงแนวทางศึกษาสะสมเท่านั้น ใครมีพระโลหะประเภทนี้ก็ได้เฮนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นสนิมเมื่อมันไม่เป็นสนิมท่านต้องเข้าใจเลยว่าโอกาสที่จะเป็นพระแท้ทองสำริดลงหินนะครับพวกนี้ล้วนแต่เป็นวัตถุที่ บอกเลยว่าหายาก ประกอบกับมีส่วนผสมของสัตตโลหะสังขวานรนะครับหรือตะปูโบสถ์ที่เขาหากัน มันอยู่ในส่วนผสมของพวกนี้ทั้งหมด นะครับ ไม่มีหรอกครับการสร้างพระแบบไม่มีที่มาที่ไปไม่มีอะไรที่เป็นชนวนสำคัญมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างพระในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับหลวงปู่ท่านก็คงจะคิดแบบนี้ครับมองการไกลครับเมื่อเขามองการไกลแล้วเขาได้อะไร นะครับวัตถุมงคลเขาไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อแจกธรรมดานะครับเขาจะต้องมี พลังนุภาพในองค์พระนั้นๆแล้วเรายิ่งเราเอาไปแฝงไปใช้เกิดแรงศรัทธา มันก็ดีครับมันดีกับชีวิตตัวเองนะครับไม่ใช่ว่า เอาไปใช้แล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเลยทำให้เรารู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะครับคนที่นะครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลเพราะอะไรหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ เวรกรรมหรือกรรมเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราบอกสอนท่านเนี่ย ผมพูดเลยนะ อยากให้ท่านเปลี่ยนความคิดนะครับอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆหันมาเปลี่ยน แนวทางตัวเองใหม่นะครับหาที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหรือนำวัตถุมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เอาไปใช้เอาไปดีแล้วมันมีประโยชน์แล้วมันไม่มีเกิดโทษทำให้ท่าน เปลี่ยนแปลงชีวิต นี่คือสิ่งที่ดีอ่ะดูพระเลยนะครับวันนี้เราถามว่าเรามีพระอะไรนะครับ ชุดแรก สมเด็จวัดระฆัง นะครับสมเด็จวัดระฆังเป็นโลหะประเภทหนึ่งที่มีสังฆวานรนะครับนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีหลังเรียบนะครับ มีหลังเรียบ แล้วก็ เนื้อทองเนี่ยเหมือนทองคำโบราณนะครับแม่เหล็กดูติดนะครับ โยกเลย แล้วก็ ซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอยู่กรุไหนไม่รู้นะครับเพราะมีหลายกรุนะครับเมื่อเราไปตีเข้ากรุเนี่ย เราก็ต้องมีองค์จริงนะครับเมื่อมีองค์จริง เราจะได้วิเคราะห์ได้ว่าอ๋อองค์จริงมันเป็นแบบนี้ของแท้ก็เท่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกโลหะนี่จะแก่ทองเลยนะครับหรือเรียกอย่างว่าทองโบราณนะครับรอมาก็จะเป็นในเรื่องของนางพญานะครับนางพญาพิษณุโลกนะครับเป็นเมืองแม่น้ำสองแควนะครับประวัติศาสตร์นี่โอ้โหจารึกไว้นะโอ้โหมากมายนะครับสมเด็จพระนเรศวรนะครับหรือเป็นที่มาที่ไปของพระต่างๆนะครับเยอะมากครับ นางพญาเนี่ยประกอบไปด้วยพิมพ์เข่าตรงเข่าโค้งสังกติคือหลายพิมพ์อกนูนอกเล็กอกใหญ่เยอะมากนะครับแต่ด้วยว่าเป็นพิมพ์ที่นิยมก็คือเข่าโค้งหรือเข่าตรงขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับแต่สิ่งที่ผมมีเนี่ยคือเข่าตรงนะครับเป็นศิลปะหน้าแบนหน้าใหญ่นะครับเป็นพระที่ถือว่าสวยมีศิลปะนะครับอ่อนช้อยรองลงมาก็คือพระรอดมหาวันพระรอดมหาวันเนี่ยเป็นที่มาที่ไปของเมืองลำพูนนะครับตามประวัติเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยครับพระแม่จามเทวีนะครับท่านเป็นลูกเจ้าเมืองลพบุรีนะครับแล้วได้ เดินทางไปอยู่ จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ไปเป็น ถ้าไม่ผิดนะครับก็คือ ไปเป็นพระมหากษัตริย์ที่นั่นนะครับ แล้วก็ได้มีประวัติเขียนเยอะแยะมากมายนะครับจนที่เราไม่สามารถอ่านหรือวิเคราะห์ได้เยอะเลยเพราะท่านเก่งมากนะครับท่านมีความเฉลียวฉลาดมากนะครับ เพราะว่าผมบอกว่าพระรอดเนี่ยนะครับถ้าคนดูศิลปะไม่เป็นดูแบบนี้นะครับแล้วท่านจะแม่นพิมพ์ด้วยและแม่นเนื้อด้วยนะครับเพราะอันเนี้ยเป็นพิมพ์ที่เขาถอดจากองค์แท้ๆมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ฟันธงได้เลยพระรอดชุดนี้เป็นพระที่มีศิลปะสวยงามมาก อ่ะแล้วมาดูองค์สุดท้ายชุดสุดท้ายนั่นก็คือผงสุพรรณหน้าแก่นะครับผงสุพรรณหน้าแก่เนี่ยเป็นพระศิลปะของเมืองสุพรรณนะครับใครอยู่เมืองสุพรรณได้เฮครับเพราะว่าผมเผยแพร่เมืองสุพรรณให้แล้วนะครับเมืองสุพรรณเนี่ยเป็นพระที่มีพระกรุเยอะมากนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับจัดไว้อย่างนั้นเนื้อชิ้นยิ่งเยอะนะครับมีหลายกรุนะครับหลายกรุหลายวัดนะครับดังที่สุดคือพระมเหสวนนะครับ หรือสวนกลับนั่นเองนะครับก็ตามประวัตินี่โอ้โหเขียนยาวมากนะครับจนผมไม่สามารถอ่านได้หมดนะครับแต่วันนี้เราขอตัดตรงนั้นไปก่อนโลหะที่แต่ละชนิดที่ผมได้พูดคุยในวันนี้เป็นโลหะสังขวานรผสมนะครับประกอบกับโลหะที่ใช้เนี่ยมีอานุภาพ สูงนะครับแก้ขุนไซอะไรได้หมดนะครับเป็นชุดเบญจภาคีนะครับไม่อยากให้ท่านนะครับเปลี่ยนความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้ท่าน ตัดคำว่าเฮ้ยมันไม่มีมันไม่สร้างผมอยากให้ตัดตรงนี้ออกไปนะครับเมื่อตัดออกไปเนี่ยท่านจะเห็นอะไรท่านได้อะไรนะครับความรู้ที่ผมเผยแพร่ผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมเป็นเพียงแค่แนวทางศึกษาให้ท่านสะสมกันเท่านั้นนะครับไม่ได้คิดเป็นอื่นอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจนะครับลึกซึ้งในความหมายที่ผมพูดนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ก็จะมาให้ดูว่าเราจะขึ้นกล้อง5องค์ก็คือชุดเบญจภาคีนั่นเองนะครับเราจะดูว่าโลหะประเภทนี้ เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ครับ เราจะเริ่มจากสมเด็จพระระฆังก่อนนะครับสมเด็จพระระฆังเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยสวยมากนะเหมือนทองคำเลยนะถ้าคนไม่รู้หาว่าทองคำเลยนะผมเองยังเชื่อว่าเป็นทองคำเลยนะครับแต่โลหะที่เราพิสูจน์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องทองคำสักเท่าไหร่แต่ว่าเราก็พยายามบอกสอนนะครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ เราได้ให้ท่านศึกษาท่านจะเห็นพวกคราบไข่นะครับโลหะสีเหลืองถ้าทำปฏิกิริยานะครับทำปฏิกิริยาท่านจะเห็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมปรับนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนี่ครับ ถ้าเป็นทองเหลือง นะครับ มันจะขึ้นคราบเขียวอมแดงนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับคราบเขียวอมแดง นะครับ แต่องค์จริงมันจะเป็นสีทองนะเพราะว่าอันเนี้ยมันมี LED นะครับทำให้แสงกระทบกันทำให้สีทองไม่ขึ้นแต่เราก็ยังเห็นแล้วผิวพระพวกนี้ผมบอกเลยนะไม่มีตึงครับเพราะพระชุดนี้เขาหล่อโบราณนะครับพระชุดนี้หล่อโบราณนะครับไม่ใช่หล่ออัดฉีดหรืออะไรปั๊มทีละองค์ไม่ใช่นะครับพระเหล่านี้ หล่อทีละองค์นะครับหล่อทีละองค์นะครับ หล่อทีละองค์ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในการศึกษาพระนะครับพระโบราณเขาหล่อกันนะครับไม่ใช่ปั๊มนะครับหรือฉีดนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของผิวเรียบ นะครับผิวเรียบแต่ไม่ตึงเห็นไหมมันจะย่นมันจะยับอยู่นี่คือหลักการในการดูพิจารณาพระโลหะรุ่นเก่าต้องยับย่นเท่านั้นนะครับไม่มีตึงไอ้ที่ตึงเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะแต่พูดไม่ได้ครับเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะมานู่นนี่กับผมนะครับ ดูพระรอดไอ้สมเด็จแล้วอายุน้อยที่สุด ลองลงมาอายุประมาณเท่าไหร่ดีจะดูนางพญาจะมาดูนางพญาพิษณุโลก เดี๋ยวผมซูมให้ดู เป็นโลหะชนิดเดียวนะครับเป็นโลหะชนิดเดียวกันทั้งหมดนะครับนั่นคือการสร้างในยุค2411แล้วก็2412นะครับ เป็นศิลปะที่ถือว่าสวยนะครับแต่องค์จริงนี่เป็นสีทองนะแต่ว่าขึ้นกล้องด้วยมีแสงกระทบนี่คราบน้ำทองนะครับคราบน้ำทอง นะครับหายากนะแล้วก็นี่คือคราบไข่เดินแล้วก็มีรอยแตกลานการยับย่นมีหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับ นะนี่โอเคเสร็จแล้วไปปุ๊บมาดูพระรอดนะครับ1,300 ปีหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ หน้าจมูกปาก พระรอดมหาวันเลยนะครับแล้วผมจะให้ดูโพนะครับจะให้ดูโพนะครับ นี่โพ นะครับโพเลยนะ เม็ดโพเลยแล้วก็มีคราบน้ำทองความเก่านะครับ นี่คือโลหะนะครับโลหะ ในยุคนั้นนะครับ เห็นไหมท่านดูความเก่า นี่คือสิ่งที่ผมพยายามสอนและผิวพระไม่มีตึงครับพระรอไม่มีตึงนะครับไอ้ที่ตึงเนี่ยเรียบร้อยหมดทุกคนครับ อ่ะไปเสร็จไปปุ๊บไปเมืองสุพรรณบ้านฉันซะหน่อยอ่ะเป็นไงครับเดี๋ยวก็จะหาไม่เอาใจ หงสุพรรณเนี่ยคือหน้าเนี่ยจะมีหน้าหนุ่มหน้าแก่หน้ากลางนะครับนี่คือโลหะ นี่คือโลหะ นะครับ โลหะเลยนะโลหะถือว่าดีแล้วผิวไม่ตึงนะผมจะบอกเลยโลหะพวกนี้จะไม่ตึงถ้าเป็นหล่อโบราณจะไม่มีตึงถ้าตึงเก๊หมด หรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ส่วนหน้าอกเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องเหมือนหัวช้างก็นี่ไงครับนี่คือหน้าผากโหนกมันนี่คือส่วนที่จะเป็นเว้าตานะครับสองข้างนะครับถ้ามองไม่ออกนึกหัวช้างเลย นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าหงสุพรรณเนี่ยเอกลักษณ์ของหงสุพรรณเนี่ยคือดูที่หน้าอกเหมือนช้างนะครับนี่เขาบอกไว้อย่างนี้นะตามตำราเลยนะไม่ได้นอกตำรานะครับเสร็จแล้วมาซุ้มกอเขาบอกซุ้มกอเราไปก่อนไม่ใช่นะครับซุ้มกอจริงๆแล้วอะซุ้มกอเนี่ยแปลว่าสำเร็จนะหรือมีกูแล้วไม่จนนั่นเองนะครับ นี่ครับนะครับผิวเห็นไหมท่านดูนะครับ มันยังมีหลุมอากาศเลยครับมันจะเป็นพระที่ปั๊มได้ยังไงพระปั๊มไม่มีหรอกครับ พระปั๊มไม่มีหลุมอากาศนะครับอันนี้มีนะครับนี่มีนะครับย่นด้วยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับเวลาบอกสอนกันเนี่ยผมก็จะบอกในสิ่งที่ดีนะครับไอ้ที่ไม่ดีผมก็จะไม่สอนนะครับพอสอนไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเราไปหลอกนี่คือผิวด้านหลังนะครับการทับถมนะครับเป็นพระที่อยู่จัดว่าถือว่าเป็นพระที่หายากพอสมควรนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมสรุปเลยครับ นี่นะคือทุกอย่างนะครับเวลาพูดกันแล้วเนี่ยบางทีมันต้องให้เห็นภาพพอเห็นภาพไปเนี่ยมันก็จะประกอบกันได้นะครับบางท่านเนี่ยยังเล่นพระยังผิดอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผิดเป็นครูเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผิดเป็นครูนะครับไม่อยากให้ผิดนะครับก็บอกสอนกันไปเชื่อไม่เชื่อเช่าไม่เช่าอันนี้ห้ามกันไม่ได้ย้ำนะครับห้ามกันไม่ได้นะครับเพราะการที่เราจะไปห้ามความคิดคนเหล่านี้เราห้ามไม่ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราตัดคำนี้ออกไปนะครับเวลาศึกษาพระเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆพูดค่อยๆจากันแล้วก็ดูฟังหลายๆทางนะครับไม่จำเป็นต้องฟังผมฟังใครก็ได้ครับครูอาจารย์นี่เยอะมากมายออกมาให้ข้อคิดกันเยอะเตือนสติตลอดนะครับผมเองไม่สนับสนุนให้มีการเช่าพระในราคาที่แพงนะครับเพราะไม่อยากให้เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับเช่านะครับตามกำลังไม่อยากให้เป็นหนี้นะครับเช่าแบบที่ชอบเลือกชอบก็เช่าชอบไอ้นี่ก็เช่านะยัง5 องค์ 10 องค์ว่ากันไปนะครับอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยกูต้องมีคนเดียวนะครับการที่เรามีคนเดียวเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับถ้ามีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์ก็เหนื่อยครับเพราะว่าถามว่าองค์หนึ่งเล่นหนึ่งเล่นกันองค์เป็นแสนนะครับผมทำโปรเจกต์ทีหนึ่งองค์ไม่กี่ตังค์เอง เหมือนว่าแบ่งปันกันไปครับเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอยากจะให้ทุกคนได้ไปครอบครองแต่ว่าด้วยว่าพระเหล่านี้เป็นพระเป็นชุดนะครับเมื่อมันเป็นชุดเราก็อยากจะให้เป็นเซตไปเลยว่าชุดหนึ่งอาจจะ 20,000 หรือ 30,000 40,000 50,000 ว่ากันไปนะครับก็ไม่อยากให้เช่าแพงนะครับบางท่านบอกโอ้พระแพงอันนี้ต้องแพงผมไม่ต้องมาหาผมทุกคนนะครับถูกใจถูกใจถูกใจและก็ถูกราคา นี่คือสิ่งที่ผมพูดนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ทุกอย่างครับมันมีที่มาที่ไปนะครับการสร้างเนี่ยผู้สร้างเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาสร้างเนี่ยเขามีเจตนาอะไรผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าทุกอย่างมีผงพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับอย่าไปมองข้ามว่าโลหะรุ่นเก่าไม่มีประโยชน์ไม่มีโทษไม่มีอะไรจริงๆแล้วมันมีของดีอยู่ในตัวนะครับเมื่อมีของดีอยู่ในตัวก็ไม่อยากจะให้ท่านพลาดโอกาสในการศึกษาสะสมนะครับไม่เน้นให้เรื่องเช่าเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราทำเป็นชุดเบญจภาคีเนื้อโลหะหรือเรียกอย่างว่าชุดเบญจภาคีเนื้อทองสำริดนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้เข้ามาศึกษานะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆอ่านค่อยๆพิจารณาไปนะครับจะได้ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดีๆนะครับฝากทุกท่านติดตามทาง Facebook นะครับใหญ่ชิมชรแล้วก็ FC ใหญ่ชิมชรช่องทาง YouTube ผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube ผมนะครับ ถูกใจ Subscribe หรือแชร์เต็มที่เลยนะครับอีกนิดเดียวผมจะแจกพระ30 องค์นะครับเพิ่มไปแล้วนะครับ30 องค์เมื่อมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแจกแน่นอนใหญ่ชิมชรประกาศแจกแล้วหลังเมษาแจกแน่นอนครับหรือหลังสงกรานต์นี้ครับผม